Welcome back Auto Ride Review วันนี้พาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของหนึ่งในเรือรบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลก นั่นคือเรือพิฆาตชั้นซัมวอลต์จากสหรัฐอเมริกา เรือรบที่มีหน้าตาล้ำยุคจนเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ แต่ก็เป็นเรือที่ถูกถกเถียงกันอย่างดุเดือดว่าเป็นก้าวสำคัญของอนาคต หรือเป็นเพียงโครงการที่สิ้นเปลืองที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร เริ่มแรกเราต้องบอกว่าเรือซัมวอลต์นั้นไม่เหมือนกับเรือรบที่หลายคนคุ้นเคย โครงสร้างตัวเรือถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายพีระมิดกลับด้าน ทำให้ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ลงได้อย่างมาก ทั้งที่มีระวางขับน้ำกว่า 15,000 ตันแต่บนเรดาร์กลับปรากฏเพียงเหมือนเรือตกปลาเล็กๆ เท่านั้นนี่คือหัวใจสำคัญของความเป็นสเตลท์ที่ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก ระบบขับเคลื่อนของซัมวอลต์ก็ถือว่าล้ำหน้า ใช้ระบบไฟฟ้าแบบบูรณาการทำให้สามารถกระจายพลังงานไปยังระบบต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่นไม่เพียงแต่สำหรับเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบไว้รองรับอาวุธแห่งอนาคตอย่างปืนรางแม่เหล็กหรืออาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon ได้อีกด้วยจุดนี้ถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่เรือรบสมัยใหม่ส่วนใหญ่ยังไม่สามารถทำได้ ในด้านอาวุธซัมวอลต์ถูกวางแผนให้ติดตั้งปืนใหญ่ล้ำสมัยขนาด 155 มิลลิเมตร ที่เรียกว่า AGS หรือ Advanced Gun System ซึ่งตามแผนจะสามารถยิงกระสุนพิเศษได้ไกลกว่า 160 กิโลเมตร และแม่นยำสูงมากแต่ปัญหาก็คือกระสุนที่ใช้กลับมีราคาสูงเกินไป จนสุดท้ายโครงการกระสุนนั้นถูกยกเลิก ทำให้ปืนใหญ่หลักที่เป็นจุดขายกลายเป็นระบบที่แทบไม่มีประโยชน์จริง นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เรือซัมวอลต์ถูกวิจารณ์ว่าเป็นความล้มเหลวที่แพงที่สุด ถึงอย่างนั้นเรือยังคงมีพลังทำลายล้างจากแท่นยิงแนวตั้ง 80 ช่องที่สามารถบรรจุขีปนาวุธหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโทมาฮอคสำหรับโจมตีภาคพื้นดิน ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหรืออาวุธต่อต้านเรือดำน้ำเรียกได้ว่าสามารถปรับภารกิจได้ตามความต้องการ ทั้งการโจมตีการป้องกันและการปราบปราม หนึ่งในจุดเด่นอีกอย่างคือระบบอัตโนมัติที่ทันสมัยมาก ทำให้เรือขนาดใหญ่ขนาดนี้ใช้กำลังพลเพียงประมาณ 140 นายเท่านั้นเมื่อเทียบกับเรือพิฆาตทั่วไปที่มักจะต้องใช้ลูกเรือกว่า 300-400 นาย นั่นหมายถึงค่าใช้จ่ายระยะยาวถูกลดลง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเพราะถ้ามีเหตุฉุกเฉิน การมีคนจำนวนน้อยอาจทำให้การควบคุมสถานการณ์ยากขึ้น ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือราคา เรือซัมวอลต์แต่ละลำมีมูลค่าเฉลี่ยประมาณ 7.5 พันล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ 280,000 ล้านบาทตัวเลขนี้สูงจนแทบไม่น่าเชื่อ และยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเรือพิฆาตชั้นอาไลเบิร์กที่มีราคาเพียงประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ จะเห็นได้ว่าซัมวอลต์แพงกว่าหลายเท่า ซึ่งในงบประมาณเท่ากันสหรัฐสามารถสร้างอาไลเบิร์กได้ 3-4 ลำแทนที่จะได้เรือซัมวอลต์เพียงลำเดียว นี่จึงกลายเป็นที่มาของคำถามใหญ่ซัมวอลต์คุ้มค่าหรือไม่ บางฝ่ายในสหรัฐเองก็มองว่าเป็นโครงการที่ล้มเหลวและสิ้นเปลือง เพราะในปัจจุบันเรือทั้ง 3 ลำที่สร้างเสร็จยังไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มศักยภาพ อาวุธหลักอย่าง AGS ไม่มีอนาคตระบบหลายอย่างยังต้องปรับปรุงและการที่มีเรือเพียงแค่ 3 ลำก็ทำให้ไม่สามารถสร้างผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ได้มากนัก แต่ในอีกด้านหนึ่งผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยกลับมองว่าซัมวอลต์เป็นเหมือนห้องทดลองลอยน้ำที่จะปูทางสู่เรือรบแห่งอนาคตเทคโนโลยีหลายอย่างที่ถูกทดสอบในเรือลำนี้ เช่นระบบพลังงานไฟฟ้าแบบบูรณาการหรือระบบอัตโนมัติสำหรับการปฏิบัติการ อาจจะกลายเป็นมาตรฐานของเรือรุ่นต่อๆไป และถึงแม้ราคาจะสูงเกินไปในตอนนี้ แต่ประสบการณ์จากซัมวอลต์อาจทำให้การพัฒนาเรือรุ่นใหม่มีต้นทุนที่ต่ำลง การใช้งานจริงของซัมวอลต์ในปัจจุบันเน้นไปที่การลาดตระเวน การแสดงแสนยานุภาพ และการทดสอบระบบอาวุธใหม่ๆ มีข่าวว่าสหรัฐกำลังพิจารณาติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงให้กับเรือรุ่นนี้ หากสำเร็จจะทำให้ซัมวอลต์กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง และอาจจะกลายเป็นจุดพลิกผันของสมรภูมิทางทะเลในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือซัมวอลต์ถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติภารกิจเดี่ยวได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งกองเรือขนาดใหญ่ตลอดเวลา ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ต้องการมีเรือรบที่สามารถลอบเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่น เช่นทะเลจีนใต้หรือใกล้ชายฝั่งคู่แข่ง จุดนี้อาจเป็นคำตอบว่าทำไมสหรัฐยังคงลงทุนกับซัมวอลต์แม้จะถูกวิจารณ์หนัก สรุปแล้วซัมวอลต์คือการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมสุดล้ำกับข้อบกพร่องที่เด่นชัด ในด้านหนึ่งมันแสดงให้เห็นภาพของอนาคต ว่าเรือรบอาจมีหน้าตาแบบไหนใช้เทคโนโลยีแบบใดและสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ทำให้เราเห็นข้อจำกัดขององค์การทดลองที่ยังไม่พร้อมใช้งานจริง ความซับซ้อนและราคาที่สูงเกินไปทำให้โครงการถูกตัดลดจาก 32 ลำเหลือเพียง 3 ลำ ท้ายที่สุดเราอาจจะต้องรอดูว่าในอนาคตการปรับปรุงและการติดตั้งอาวุธใหม่ๆ จะทำให้ซัมวอลต์สามารถกู้ชื่อเสียงกลับมาได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเรือรุ่นนี้ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์และกลายเป็นสัญลักษณ์ของทั้งความทะเยอทะยานและความเสี่ยงในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับการรีวิวสมรรถนะและราคาของเรือพิฆาตชั้นซัมวอลต์จากสหรัฐอเมริกา เรือที่ทั้งน่าทึ่งและน่าถกเถียงไปพร้อมๆกันใครที่สนใจเรื่องอนาคตของกองทัพเรือ บอกเลยว่าต้องจับตามองเรือรุ่นนี้ให้ดี ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ride Review ของเรา